สวัสดีครับ วันนี้ AM Asset มีบ้านรีโนเวทสวยๆ มาแนะนำกันครับ นี่คือบ้านเดี่ยวสไตล์มินิมอลที่รีโนเวทใหม่ทั้งหลัง ด้านหน้ามีโรงจอดรถกว้างจอดได้ถึง 2 คัน พอเข้ามาด้านในจะเจอกับห้องโถงกว้างโปร่งสบาย มาพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ครบ เพดานบ้านเป็นแบบซีไลน์ พื้นปูด้วยกระเบื้องแกรนิโต และบ้านหลังนี้มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ห้องนอนใหญ่กว้างขวาง มีลูกเล่นไฟ 3 สีมาให้ เพิ่มบรรยากาศให้ดูผ่อนคลาย ทางเดินไปห้องน้ำดูสวยสบายตา มีอ่างล้างมือด้านนอกมาให้ ห้องน้ำออกแบบสวยงาม แยกเปียกแห้งมาเรียบร้อย ฝักบัวแบบปรับขึ้นลงได้พร้อมใช้งาน ถัดมาจะเป็นห้องทานอาหารที่แถมโต๊ะอาหารมาพร้อม ห้องครัวมีเตาแก๊ส เครื่องดูดควัน อ่างล้างจานมาให้ครบ แล้วประตูหลังบ้านเปิดเชื่อมกับโรงรถสะดวกมาก แล้วบ้านหลังนี้นะครับก็ตั้งอยู่ที่ชุมชนบ้านป้อมเพชรนะครับใจกลางเมืองตัวอุตรดิตถ์นะครับในราคาพิเศษเพียง 2,650,000 บาทเท่านั้นนะครับ ใครที่สนใจติดต่อเข้ามาชมก่อนได้นะครับ แล้วเจอกัน